คุณทองแดงนะคะ สุนัขหลวงเสียชีวิตแล้วเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ตามที่คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ดูแลรักษาสุนัขหลวงคุณทองแดงณวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ติดต่อกันมาอย่างต่อเนื่อง และจนปัจจุบันคุณทองแดงอายุ 17 ปี 1 เดือน 19 วัน ถือว่าเป็นสุนัขที่มีอายุยืนยาว ในช่วงระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ คุณทองแดงมีปัญหาโรคชราที่เกี่ยวข้องกับโรคระบบประสาท โรคระบบกระดูก ข้อและกล้ามเนื้อ ทั้งอวัยวะภายใน เช่นตับไตเสื่อมลงตามอายุที่มากขึ้น ทางคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จึงได้เฝ้าติดตาม ให้การรักษาดูแลอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด ขณะที่คุณทองแดงนอนหลับพักผ่อนได้สิ้นลมหายใจอย่างสงบ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2558 เวลา 23:10 น.ณ วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ